สถานที่ (ภาษาสวีเดน)
Platser. Svenska.
ห้างสรรพสินค้า
Köpcentrum.
ซูเปอร์มาร์เก็ต
Mataffär.
ปั๊มน้ำมัน
Bensinstation.
ทะเล
Hav.
บ้าน
Hus.
โรงพยาบาล
Sjukhus.
สนามบิน
Flygplats.
แม่น้ำ
Flod.
สถานีรถไฟ
Tågstation.
สถานีตำรวจ
Polisstation.
หมู่บ้าน
By.
สะพาน
Bro.
หอคอย
Torn.
โรงเรียน
Skola.
มหาสมุทร
Världshav.
ป่า
Skog.
สวน
Park.
เมือง
Stad.
มหาวิทยาลัย
Universitet.
ชายหาด
Strand.
คาเฟ่
Café.
พิพิธภัณฑ์
Museum.
ป้ายรถเมล์
Busshållplats.
โรงงาน
Fabrik.
โรงแรม
Hotell.
ธนาคาร
Bank.
สนามกีฬา
Stadion.
เกษตร
Fält.
อุทยานแห่งชาติ
Nationalpark.
ห้องสมุด
Bibliotek.
วัง
Palats.
อุโมงค์
Tunnel.
ภัตตาคาร
Restaurang.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Glöm inte att prenumerera på vår kanal.